น้องแอร่า แม่ซาร่าขึ้นเครื่องครั้งแรกได้สามีดูแลดีมาก เป็นคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงสำหรับดาราและนักร้องสาวอารมณ์ดีซาร่าโฮเลอร์หรือซาร่า AF ที่เพิ่งให้กำเนิดลูกสาวคนแรกน้องแอร่าท่ามกลางความยินดีอย่างมากมายล่าสุดเจ้าตัวได้มาเปิดใจผ่านรายการแฉถึงชีวิตคุณแม่ลูกอ่อนมือใหม่พร้อมเล่าเส้นทางความรักกับสามีแอดจอแดนโปรดิวเซอร์และแรปเปอร์ชาวต่างชาติที่เชื่อว่าพรหมลิขิตมีอยู่จริงโดยเผยว่าตอนนี้นอนน้อยเลี้ยงลูกต้องตื่นทุก3ชั่วโมงน้องแอร่าตอนท้องน้ำหนักขึ้นมา10กิโลแต่ก็ยังทำงานปกติใส่ชุดวอร์มๆคุมๆเท่ๆสปอร์ตไม่ได้รับงานในรายการซะส่วนใหญ่แต่จะรับงานในกองไปต่างจังหวัดก็ชิลๆแต่ทุกคนก็รู้นะคนที่ทำงานทุกคนก็รู้ว่าท้องใช่แต่เราก็ไม่ได้ออกมาโพสต์หรือมาบอกเพราะเราก็ยังเชื่อว่าวันหนึ่งทุกคนก็ต้องรู้วันหนึ่งก็จะต้องมีข่าวก็เลยรอจังหวะนี้ดีกว่าตอนได้ยินเสียงลูกครั้งแรกน้ำตาไหลตอนแรกตั้งใจจะคลอดธรรมชาติน้ำเดินตั้งแต่8โมงเช้าเราก็จะคลอดธรรมชาติเพราะคุณแม่ญาติพี่น้องคลอดธรรมชาติกันหมดเลยเราก็รอให้น้องมาจนถึงทุ่มนึงเริ่มเบ่งจนถึง4ทุ่มน้องไม่มาตัวเขาใหญ่เราเบ่งจนออกซิเจนจะหมดสุดท้ายก็เลยต้องเข้าห้องผ่าตัดได้ยินเสียงลูกก็ร้องไห้จุดเริ่มต้นกับแฟนหนุ่มเขามาทักเราก่อนตอนนั้นทำงานเขาก็ดูเป็น fitness man หลังจากที่ได้คุยกันก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของเขาการงานของเขาก็คุยกันไปเรื่อยๆจนเขาทำเพลงเป็นโปรดิวเซอร์ซึ่งจริงๆเขาไปอยู่เกาหลีมาก่อนแล้วปีนึงทำเพลงอยู่นู่นแล้วก็พอมาอยู่เมืองไทยแต่ติดโควิดกลับไปไม่ได้ก็เลยอยู่ยาวจนกระทั่งได้มาเจอกันเขาตั้งใจจะย้ายออกแล้วจนกระทั่งได้มาเจอเราเขาก็เลยอยู่ต่อบุพเพสันนิวาสมีจริงเขาเห็นหน้าเราเขาเดินเข้ามาคุยเลยเขาเคยมีพูดประโยคนึงว่าคุณเคยรู้สึกว่าต้องรู้จักใครสักคนไหมแม้กระทั่งแค่เดินผ่านกันมันมีเซนส์อะไรบางอย่างที่ดึงดูดเราไปช้อปปิ้งแล้วเดินผ่านกันกฎของแรงดึงดูดจริงเขาเป็นฝ่ายเข้ามาทักเราก่อนตอนนั้นเราตัดเรื่องความรักไปเลยเพราะเราอยากโฟกัสเรื่องงานจริงๆตอนนั้นอยากให้สิ่งดีๆอยากพัฒนาตัวเองมากกว่าทำในสิ่งที่เราอยากทำทุกวันนี้ดีใจที่อ่านคอมเมนต์ที่เขาบอกว่าเห็นเราเติบโตเห็นเราได้เป็นแม่ติดตามมาตั้งแต่เข้า AF จนถึงตอนนี้มีลูกแล้วจะให้ลูกเข้าวงการไหมก็แล้วแต่เขาเลยให้เขาเลือกเองไม่ได้ปิดโอกาสเขาเปิดโอกาสให้เขาเลือกเองเลย